ข่าวดีของวันนี้นะคะคิงโจไม่ต้องวางยาสลบเพื่อทำ MRI แล้วค่ะ เพียงแค่คุณหมอใส่ใจสักนิดนะคะ ตั้งค่า X-RAY ให้ถูกต้องกับสายพันธุ์ อย่างที่เก่านะคะ X-RAY ออกมาแทบจะมองไม่เห็นกระดูกเลยค่ะ แทบจะวินิจฉัยอะไรไม่ได้เลย เพราะมองอะไรไม่เห็น ผิดกับโรงพยาบาลใหม่ก็คือ TH Animal นะคะ ที่เราไปรักษามาล่าสุด นี่คือผล X-RAY ของเขาค่ะ เพียงแค่ตั้งค่าให้ถูกกับสายพันธุ์ เพราะว่าสายพันธุ์ของพี่คิงโจเนี่ยหนังค่อนข้างหนาและเนื้อค่อนข้างแน่น จะต้องตั้งค่า X-RAY ให้ตรงสเปคเลยค่ะ ผล X-RAY ก็จะออกมาชัดแบบนี้เลย โดยปกตินะคะ กระดูกก็จะมีช่องว่างระหว่างกัน ในส่วนของคิงโจก็จะมีปัญหาตรงนี้ค่ะ นั่นก็คือปัญหาก้นกบทรุด กระดูกด้านซ้ายและด้านขวาชนกัน บวกกับมีกระดูกงอกด้านบนเพิ่มมาอีก อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าฝนอธิบายถูกไหม แต่ระดับความปวดเนี่ยถ้ามี 5 เลเวลก็อยู่ที่ระดับ 3 เรียกได้ว่าไม่น้อยเลยนะคะ ถ้านึกภาพไม่ออกก็ลองนึกเหมือนคนแก่ก้นกบกระแทก ปวดแบบนั้นเลยค่ะ ปวดตลอด 24 ชั่วโมง ยิ่งอากาศเย็นนะคะ ยิ่งปวดกระดูก อาการที่น้องหมาจะบอกเราก็คืออาการหอบค่ะ บางทีก็ปวดจนไข้ขึ้นเลยก็มี คุณแม่ลองสังเกตอาการน้องดูนะคะ ถ้าน้องที่บ้านมีอาการเดินขาลากเหมือนคิงโจ ให้รีบพาไปหาคุณหมอเลยค่ะ เพราะน้องหมาเวลาเจ็บปวดเขาพูดเขาบอกเราไม่ได้ อย่างคิงโจเนี่ยเขามีความอดทนสูงมาก เขาไม่เคยร้องไม่เคยแสดงอาการเจ็บปวดให้ฝนเห็นเลย แม้กระทั่งคุณหมอตรวจนะคะคิงโจก็ไม่ร้อง คุณหมอยังบอกเลยค่ะว่าคิงโจเนี่ยก็ทนเกิน บ้านไหนยังไม่มีแผ่นปูกันลื่นแบบนี้ต้องรีบมีแล้วนะคะ ส่วนหนึ่งสาเหตุหลักเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเลี้ยงบนพื้นกระเบื้อง และอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือน้ำหนักเยอะ ตอนนี้คุณหมอไม่ได้จำกัดน้ำหนักคิงโจแล้วค่ะ มีเพียงข้อเดียวที่ขอคือคิงโจต้องผอม คนแก่ต้องผอมเท่านั้นค่ะถึงจะสุขภาพดี การที่น้องหมาอ้วนเนี่ยแทบจะไม่มีผลดีค่ะ มีแต่ผลเสีย ใครสนใจแผ่นยางปูกันลื่นกดที่ตะกร้าได้เลยนะคะ ส่วนน้องหมาอเมริกันบูลลี่ถ้าไป X-RAY แล้วเจ้าของลองดูแผ่น X-RAY ด้วยนะ request คุณหมอไว้เลยค่ะว่าขอแบบชัดๆ